สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะเพื่อนๆนะคะ วันนี้ก็หยุดเนาะหยุดก็เหมือนไม่ได้หยุดเนาะเพราะฝนมันตกแล้วก็อยู่บ้านเนาะอยู่กับเด้งๆช้าๆนะ ตอนนี้ตอนบ่ายแล้วก็ออกมา หาคลิปหน่อยนะคะเพราะสวนนี้นานแล้วที่เราไม่ได้มาเนาะ โอ้โหสงบ เงียบดีมากเลยนะคะถ่ายดูหน้าเราก่อนอ่ะถ่ายถ่ายดูสวนนะคะ นี่นะคะสวนที่นี่สบายเลยนะไม่มีคนนะคะเนี่ย มีแต่เราคนเดียว คนหายไปไหนหมดนะคะ ดูนะคะแล้วก็ถ่ายให้ดูสวนนะคะ สวนสาธารณะที่โยบอยู่นะแค่มาครั้งฮ่องกงครั้งแรกก็เคยมานะ แต่นานแล้วนะคะสิบกว่าปีแล้วไม่ได้มานะคะเราก็อยากจะมาอยากจะมาที่เราพูดบอกว่าอืม ใกล้ตานะคะแต่ไม่มีเวลาเข้ามาพักเนาะ ตอนนี้ฝนตกก็จะไม่มีคนนะคะเนี่ย มันก็ดีแบบนะฝนตกไม่มีคนโยบชอบนะคะ โยบก็จะหาที่นะ นั่งคุยกับเพื่อนๆนะ ใครขึ้นไลฟ์ก็ขอโทษขออภัยเด้อนะคะ โยบ ไม่ค่อยมีเวลาเนาะ เลยอยากจะหาคลิปนะคะสวนมาให้ทุกท่านดูนะ ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวจะเอาคลิปคลิปละห้านาทีนะคะ ให้ทุกท่านดูตอนนี้ก็ดูไปก่อนนะเนี่ยสวนตรงนี้นะคะ สวนสาธารณะเงียบมากเลยนะคะ นานแล้วที่เราไม่ได้มาเนาะ ดูต้นไม้รากไม้นะก็เริ่มมีคนเข้ามาแล้วเนาะ เริ่มเห็นคนแล้วนะโอ้โหนะ เบอร์ห้าสิบเจ็ดนะคะเนี่ยเนี่ยเนี่ยห้าสิบเจ็ดดูนะเนี่ย ซื้อเอาเด้อนะคะเนี่ยหวยนะคะ เมื่อคืนนี้เขาก็มาจ้องช่างผิดอยู่แถวนี้แหละ อ่าเราถ่ายหน้าเราเมื่อไหร่เนาะนี่เนาะ โอ้โหดูไปเถอะนะคะเราลืมนะคะถ่ายหน้าเราจะเมื่อไหร่เนาะ เรามาจะดูนะคะเดี๋ยวดูข้างนอกให้ดูต่อนะคะ โอ้ลืมอ่ะถ่ายคลิปไม่สวยเลยเนี่ย เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ดูพวกแม่บ้านเขาก็จะมานั่งอยู่แถวนี้นะซุ้มนี้นะคะ พวกแม่บ้านอินโดนีเซียนะคะเราจะมานั่งอยู่แถวนี้นะคะ หลบฝนหลบแดดนะคะทุกท่าน หยบก็จะเดินทางของหยบเนี่ยนะคะ ก็เริ่มมีคนมาแล้วเนาะ ดูสิมีเห็ดขึ้นหรือเปล่าเนาะนะคะ คงจะไม่มีเห็ดขึ้นนะ ถึงมีก็ไม่รู้เหมือนกันเลยนะคะ เราไม่สามารถจะเอาของจากที่ สวนสาธารณะออกไปได้นะคะผิดกฎหมายนะคะทุกท่านนะคะต้นไม้รากไม้อะไรเราก็ต้องระวังนะคะ ก็ทับดูนาหยบนิดหน่อยนะเราก็หาที่นะ ครบห้านาทีหยบจะหยุดแล้วก็จะเอาใหม่นะคะทุกท่านนะ ช่วยดูคลิปให้หยบด้วยเด้อนะคะที่จริง หยบก็อยากจะออกมานั่งเล่นเหมือนทุกคนนะคะอยากจะมีเวลาพักผ่อนนะ แต่ไม่มีเวลาเลยนะคะวันนี้ขอขอมาพักสักชั่วโมงสองชั่วโมงนะคะนี่ต้นดอกไม้นะคะหยบก็ไม่รู้ดอกอะไรเนาะ พอเรื่องดอกไม้กับหยบเหมือนก็จะไม่เข้ากันประมาณนี้นะคะ หยบกับดอกไม้เหมือนจะอยู่คนละโยชน์ประมาณนะคะเรื่องสวยๆงามๆเนี่ยคือไม่ใช่เรื่องของหยบเลยนะคะ ก็จะดูประมาณนี้เนาะ จะเป็นคนแบบลุยๆสายลุยนะคะชอบแบบสไตล์ผู้ชายนิดหน่อยนะคะแต่ใจเป็นหญิงนะคะ มาดูนี่ค่ะแต่ก่อนเนี่ยจำได้นะคะเคยเอาปลาเอา เอาปลาหลงปลาไหลเอาหอยขมมาปล่อยในสระนี่นะคะ เคยเอาอะไรเนี่ยมาให้ปลาพวกเป็ดพวกปลากินนะเดี๋ยวนี้เขาห้ามแล้วนะคะ ก็ห้ามเอามาให้แล้วนะ อย่าปล่อยกบนะคะทุกท่าน อย่าปล่อยกบลงน้ำนะเราก็ปีนเข้าไปปล่อยกบเนาะ เชื่อไหมกบลอยนะคะกบลอยนะคะทุกท่าน หงายท้องเลยนะคะกบหงายท้องนะคะ เนี่ยค่ะสวนโอ้โหน่าสวยงามนะ เริ่มมีปงมีปลาแล้วนะคะ โอ้เต่าก็มีนะคะทุกท่านนะ เอาขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะเหลือติดตามกันใหม่เด้อนะคะจบจบกันที่สวนน้ำต่อเต่าหลังตรงนี้นะคะ เห็นไหมเต่านะคะเนี่ย บ๊ายบาย